สัก10 นาทีเราลงแล้วนะทุกคนเราไปอีกสัก10 นาทีเราลงแล้วนะคะตอนนี้15 10 15เอาออกจากถังนะคะต้องมีตะกร้าสำรองแต่ว่าอันนี้คือเยอะเครื่องเยอะมากทุกคนมันก็เป็นอะไรที่พี่ก้างคุณตาไปที่16นะคะคุณตาไปวันที่16 17 18เนาะอาจจะได้เจอกันทุกคนใครอยู่ใกล้กรุงเทพนะคะเด็กๆก็จะอยู่ข้างล่างนะคะอยู่ที่ใต้ถุนบ้านทุกคนนึกออกไหม <laughs> หลานชายนะพี่พีเคสวัสดีค่ะสวัสดีลูกแก้วลูกกลมๆ
อ่ะโอเค แล้วอะไรอ่ะก็
กำลังใจมากๆเลยนะและมาส่งกำลังใจ ปกติแล้วจะเจอเพจนะคะมนตรีมาแล้วกับ มนตรีย่าของแอนนี่นะคะทุกคนเสียชีวิตเมื่อ3 เดือนที่แล้วนะ มีสวดมนต์ทำบุญครบ100 วันนะคะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยขอบคุณสำหรับการแชร์ด้วยขอบคุณสำหรับดาวนะขอบคุณทุกๆกำลังใจอะไปถ้ามัวแต่ขอบคุณไม่ได้ลงแน่ๆไม่ได้ทำงานอยู่105 ดวงนะคะขอบคุณสำหรับดวงดาวนะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีพี่ออยลี่นะคะจากพี่พยอมนะแรงกายแรงใจทุกคนที่มานั่งเฝ้ากัน20 นาทีไม่มีจริงนะคะ เลยไปแล้วนะคะ40นะคะพี่ก้า โอเค ได้น้ำมาด้วยทุกคนได้น้ำมาด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจนะขอบคุณกำลังใจพี่ต้อมสวัสดีพี่ยุทธทักทายนะสวัสดีพี่จารุณีนะคะเอ๊พี่ออยนะสวัสดีพี่ออยค่ะเลิกเล่นไม่ว่างเวลามันมาอย่างนี้ก็คือมันแบบ เสียงมันเฉียว <laughs> พี่ก้าว นะคะก็คือดีเลยเนาะสวัสดีค่ะพี่แอลสวัสดีพี่แอลนะสวัสดีไอวีนะสวัสดีพี่เล็กคนเมืองช้างสวัสดี I love you <laughs> ดวงเดียวก็เอา <laughs> พี่ออยนะคะเอ๊ะใครเนาะนะสวัสดีพี่ยุทธนะจาก สวัสดีพี่วีนะคะจากพี่ยุทธนะสวัสดีพี่สิรินะ มาแล้วมาแล้วพี่ยุทธสวัสดีจ้าจากพี่ออยลี่นะคะสวัสดีพี่สิริยาพรนะคะจากพี่ต้อมนะสวัสดีพี่ละมุนพี่ละมุนบุญกวยอันนี้สวัสดีเดี๋ยวชวนพี่ช่างกี้พาทำด้วยนะคะชวนพี่ช่างกี้พาทำด้วยแล้วก็น่าจะได้เจอกันพี่สมหมายตลอดเรียกพี่สมชายตลอด พี่มนตรีล็อกกุญแจล็อกกุญแจทุกคนปิดกุญแจสอนไอซอสสวัสดีค่ะเพจสุดที่สอนนะคะสวัสดีค่ะไอ้นี่สวัสดีเด้อไอเด้อนะขอบคุณกำลังใจครับผมนะสวัสดีที่บอกไม่ได้ทุกคนเอ้ยนะคะร้องสนั่นหวั่นไหวเลยนะน้องอยู่ใต้ถุนบ้านนะคะทำพิธีสวดสว่างไสวเลยขอบคุณนะพี่แอลเหลือขอนะคะจิตเองจ้านะคะแล้วก็จิตเองจ้าจิตบิวตี้ค่ะมาอีกอันนึงแล้วนะคะอินสตูดิโอนะคะ จะได้เจอคนสวยแล้วจะได้เจอพี่กั้งพี่บีไม่ต้องเก็บมุ้งแล้วนะเนียนไปเลยนะคืนนี้นอนไปเลยนะเนียนไปเลยนะจะ4 โมงแล้วนะคะจะ4 โมงแล้วนะอีกชั่วโมงหลายร้านแล้วนะคะทางนี้ก็เยอะนะเดี๋ยวนี้มันเจริญมากๆเลยเนาะที่ซักผ้านะพี่อินมิวสิกสวัสดีค่ะส่องก่อน เคยบุรีรัมย์พัดถิ่นนะคะอันนี้สวัสดีนะสวัสดีจ้าไม่ได้ตั้งใจเสียง <laughs> เสียงแบ็คมากลงไลฟ์แล้วไปไหนครับน้องแอนนี่กลับบ้านกลับบ้านนะคุณตายังช้อปปิ้งอยู่เลยทุกคนคุณตายังช้อปนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลย6ดวงตาทุกคนขอบคุณพี่เพนนีนะคะสวัสดีพี่เพนนีจ้าอันนี้สวัสดีนะขอบคุณกำปิ้งทุกคนไม่รู้ซื้ออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันก็รอตะไคร้พร้อมกันก็แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าเดาไม่ถูกว่าเขาจะซื้ออะไรเดาไม่ถูกว่าเขา ในขณะที่เราทำสิ่งหนึ่งเราก็ทำสิ่งหนึ่งไปด้วยนะทุกคนนะจากพี่อินมิวสิกนะคะสวัสดีพี่สิริจ้าจากพี่อินมิวสิกนะสวัสดีเป็นทางการค่ะพี่อินมิวสิกนะคะขอบคุณมากๆเมื่อวานก่อนนี้ก็แวะไปฟังเพลงมาเนาะมีนักดนตรีมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะมีมือกีตาร์มาร้องเราจะต้องลบไลฟ์นี้ทิ้งหรือเปล่า เฮ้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  นะคะ จะเริ่มต้นที่10 กิโลนะ9 กิโล50 บาท9 กิโล50 บาทถุงใหญ่ๆเลยขอบคุณพี่ก๊อฟแฟนเพจเนาะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยวันนี้วันหยุดอาจจะเป็นวันพักผ่อนของใครๆหลายๆคนขอบคุณพี่เพนนีวันเพ็ญแล้วนะคะก็คือดีเลยเนาะสวัสดีค่ะพี่แอลสวัสดีพี่แอลนะสวัสดีไอวีนะสวัสดีพี่เล็กคนเมืองช้างสวัสดีนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลย6ดวงตาทุกคนขอบคุณพี่เพนนีนะคะสวัสดีพี่เพนนีจ้าอันนี้สวัสดีนะขอบคุณกำตีตัวเองสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านะคะขอบคุณกำลังใจ จะบอกว่าแดดเมืองไทยมันร้อน ตั้งแดดร้อนนะตั้งแดดออกร้อนมากร้อนพิษณุโลกร้อนนะคะร้อนพี่สมหมายพี่รีบไป อันนี้งานเข้าเลยนะ เดี๋ยวเขาไม่ทำการบ้านให้งานเข้าเลยต้องรีบไปนะล้มไม่ต้องลุกนะคะล้มอย่าลุก สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนสาวนะมาดามชนบทนะคะขอบคุณกำลังใจนะที่ได้มาส่งกำลังใจพี่สมาไอนะสวัสดีพี่ต้อมค่ะจากพี่จอยแอดเวิร์ดนะคะสวัสดีพี่ทองสาจากพี่ออยลี่นะคะจุงกาจุงกาบองยูจุงกาจุงกาบองเบลแอลปอนซักรีดนะคะวันนี้มาทำงานบ้านแบตพอไหมพอนะคะพอ สวัสดีสวัสดีทุกคนค่ะขอบพี่ก๊อฟแฟนเพจสวัสดีค่ะ แล้วก็วันจันทร์ยุ่งๆอีกวันหนึ่งวันอังคารก็เดินทางนะคะวันอังคารก็เดินทางเจอกับเพื่อนเย็นวีรชนนะคะจากพี่เพนนีนะขอบคุณกำลังใจนะเพนนีวันเพนนะคะอันนี้ขอบคุณมากๆโอ้ดูนี่ วันเลยนะพี่จารุณีนะคะวันนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมแบบว่าจึ๊ดเดียวจึ๊ดเดียวนะคะขอบคุณกำลังใจส่งคนเอ๊ะ รูปคุ้นๆหรือเปล่านะโปรไฟล์คุ้นๆหรือเปล่าสวัสดีค่ะตามสบายจ้าขอให้มีความสุขนะคุณกำลังใจจากพี่แววนะน่าจะได้ไปกรุงเทพวันอังคารทุกคนนะน่าจะบินกลับกรุงเทพวันอังคารเนาะเจอกันนะ จิตอยู่ที่อะไรนะ BTS สายสุวรรณภูมินะคะAirport Link นะจิตอยู่สาย Airport Link นะมีหม้ออเนกประสงค์อุ้ยพูดแล้วน่าสงสารเนาะน่าสงสารอยู่ได้อยู่ได้ทุกคนอยู่ได้อยู่ได้ แล้วก็มีหม้อวิเศษอยู่ได้ยินบอพี่ก้างสวัสดีพี่ก้างเฝ้าบ้านให้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปหยิบที่ชาร์จแบตก่อนนะสวัสดีค่ะรอใส่คอมเมนต์มาก่อนเนาะไอ้นี่อ่านถูกไหมเนาะขอบคุณกำลังใจ เดี๋ยวเขาน่าจะซักอะไรแบบไหนนะคะก็ดีสะดวกทุกคนนะเพราะว่าที่บ้านไม่มีตู้เย็นด้วยไม่มีเครื่องซักผ้าทุก
ให้เขาเท่าไหร่ ก็คือรูปนี้
ซักอะไรแบบไหนนะคะก็ดีสะดวกทุกคนนะเพราะว่าที่บ้านไม่มีตู้เย็นด้วยไม่มีเครื่องซักผ้าวิ่งเลยวันนี้น่าจะเป็นวันที่เฮฮาปาร์ตี้นะคะเดี๋ยวจะไปกินข้าวบ้านยาย วันนี้จะไปกินข้าวบ้านยายนะคะแล้วก็คุณตาก็มีของขวัญไปแจกตีจาก พี่ทองสาสนิทนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยอุ้ยมาเร็ววันนี้ดวงตามาเร็วนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยสัก20นาทีก็พอหอมปากหอมคอทุกคนอยู่ที่ร้านรอจิตคอมเมนต์มาก่อนนะรอจิตคอมเมนต์มาก่อนเพราะว่าวันที่16อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะคุณตากลับประมาณ ก็ จะไปสั่งอุปกรณ์ก่อสร้างที่ร้านก่อสร้างพอดีว่า ร้านปิดนะคะวันอาทิตย์เลยตาอาครับดึงรั้วเลยนะครับพี่สมหมายล็อกกุญแจเลยครับไอ้มนตรีนะคะแน่นอนนะเพื่อนเจ็บตาแน่นอนสวัสดีสมจิตจ้าจากพี่ก๊อฟแฟนเพจนะมากับ นัทธานุชทองภูนะคะบ้านพี่ซารอนนะคะแล้วก็พี่ยุทธนะคะขอบคุณกำลังใจมากๆขอบคุณของขวัญนะคะจากพี่ออยลี่ด้วยนะที่หมกที่ซักรีดนะคะอยู่ที่ร้านซักรีดเนาะขอบคุณกำลังใจมากๆเลยเฟซจ้า อันนี้โปรไฟล์ส่วนตัวนะคะขอบคุณได้เนาะ มาสมุทรปราการเลยครับสมุทรปราการมีอะไรมีลาบจระเข้หรือเปล่า <laughs> มีแกงอ่อมจระเข้หรือเปล่ามากๆเดี๋ยววันหน้าเรามาใหม่นะสามี <laughs> เธอต้องไปนะถ้าเขาเรียกเธอต้องไปเธอดีครับทักทายทุกคนรอบห้องจากพี่มนตรีกองล่านะคะขอบคุณกำลังใจพี่ก้างสวัสดีครับจากไอ้มนตรีนะคะสวัสดีไอ้มนทองหล่อทองหล่อทองหล่อทุกคนมีเวลาน้อยนะ ไม่อยากนัดเพื่อนเลยเนาะเพราะว่าเหมือนเราไม่ตรงเวลาเหมือนเราไม่ตรงบอกไป <laughs> ยังวันนี้เพิ่งวันนี้เท่าไหร่ยังไม่ออกยังไม่ออกนะคะเลขยังไม่มานะขอบคุณพี่ทรงพลเอ๊ะ รูปคุ้นๆหรือเปล่านะโปรไฟล์คุ้นๆหรือเปล่าสวัสดีค่ะตามสบายจ้าขอให้มีความสุขนะเคียวนิวซับสวัสดีค่ะพี่มนตรีกลองล่านะคะสวัสดีโอ้โหเฮ้ย พี่มนตรีแฟนเพจนะคะ พี่สมหมายบอกว่ามาบ้านนี้เปลี่ยนชื่อแล้วว่ะมากทุกคน เดี๋ยวนะอันนี้จะไปหยิบ ได้ยินจ้านะคะ